จัดอันดับอาหารในเซเว่นญี่ปุ่น
ที่พนักงานแนะนำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Daisuki Plus พี่สาว
น้องสาว
คนไทยเนี่ยเรื่องกินเรื่องใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่
โดยเฉพาะเราไปญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหของกินอร่อยอร่อยเขาเยอะมากเลยเนี่ยแล้วเราก็ต้องแบบหารีวิวนู่นนี่แบบไปร้านนั้นร้านนี้ดีไหมใช่ไหม
ใช่ หนึ่งในนั้นนะคะ ร้านที่เป็นของโปรดของคนไทย
อืม
ไม่ใช่อะไรอื่นไกลค่ะ แต่คือร้านสะดวกซื้อนั่นเอง
ใช่เลย
พวกเราก็หนึ่งในนั้นเนาะ
ใช่
ก็มีแบรนด์หลากหลายมากเลยเนาะ คือถ้าเกิดอย่างไทยก็จะมีแบบเซเว่นเป็นหลักเนาะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีทั้งเซเว่น
อืม
มี Family Mart Lawson Daily แล้วก็มี Ministop แล้วก็เซโกมาร์ทก็อาจจะไปที่ต่างจังหวัดนิดนึงเนาะเออแต่ละจังหวัดก็อาจจะมีอะไรที่มันแบบเป็นท้องถิ่นมากขึ้นนะ
อืม วันนี้เราก็เลยมาในหัวข้ออันดับอาหารในเซเว่นญี่ปุ่นที่พนักงานเซเว่นเขาแนะนำโอ้โหแบบวงในเขามาแนะนำเลยอะแปลว่ามันก็ต้องน่าเชื่อถือใช่ไหม
ว้าว ใช่เขาอยู่เขาคลุกคลีกันมาตลอดเนาะ
อืม ใช่เขาอาจจะกินตลอดทุกมื้อกลางวันเช้าเย็นอะไรอย่างงี้หมดเลย
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ข้อมูลนี้นะคะก็มาจากสำนักข่าว News Live Door ของวันที่ เก้า กรกฎาคม เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ด้วยเผื่อใครอยากจะไปตามอ่านข่าวเป็นภาษาญี่ปุ่น อันนี้เป็นผลโหวตมาจากพนักงานเซเว่นจำนวน เจ็ดหมื่น คนกันเลยทีเดียว ว่าชอบอาหารประเภทอะไรบ้าง เขาให้แบบเขียนมาทั้งหมด สาม อันดับ ทั้งหมด ห้า ประเภท
ซึ่งห้าประเภทเนี่ยนะคะ ก็มีอย่างแรกคือข้าวกล่องค่ะ อย่างที่สองคือประเภทแซนด์วิช อย่างที่สามคือเครื่องเคียงและผักสลัดต่างๆ
อืม
อย่างที่สี่คือประเภทอาหารแช่แข็ง และอันดับที่ห้าแน่นอนว่าต้องเป็นของหวาน
ชอบที่สุดเลย
ใช่ ก็ใครเฝ้ารออันดับไหนนะคะ จับตาแล้วก็แคปจอให้ดีค่ะ เราจะต้องไปตามนะคะ
อ่ามากันที่ประเภทแรกประเภทข้าวกล่อง
เย่
อันดับหนึ่งก็คือเบนโตะซี่โครงเนื้อวัวย่างถ่านพร้อมซอสหมัก
โอ้โห
คือพนักงานเขาบอกว่าถ้าพูดถึงข้าวกล่องเนี่ยโอ้โหเมนูนี้ต้องมาแบบปิ๊งอยู่ในหัวขึ้นมาทันทีเลยเป็นอันดับแรกเพราะว่ามันอร่อยมาก
อืม ฉันว่ามันก็อร่อยนะ ฉันเคยกิน มันจะแบบว่าหอมๆ แล้วก็ซอสแบบนัวๆ
อืม
คือแค่กลิ่นไปเข้าเวฟติ้งออกมากลิ่นแบบโอ้โห
เออ
ใช่เลยนะ อันนี้สมมงค่ะ
ก็ถ้าใครแบบหิวๆลองหาเมนูนี้ในเซเว่นดูนะ
ถัดมาค่ะ อันดับสอง นั่นก็คือ ข้าวหน้าเนื้อที่มีรสอูมามิของเนื้อ พนักงานบอกว่าตอนแรกก็ลังเลนะว่า เอ้ย จะเอามาเป็นอันดับหนึ่งดีไหม หรือสองดีไหมนะ
อืม
เออ เพราะมันสูสี
ดูจากรูปแล้วมันน่ากินมากเลยนะ
ใช่ คือแบบว่าตอนที่แบบลังเลว่าจะหยิบอะไรดีนะก็เนี่ยสุดท้ายก็ได้อันนี้มาเสมอเลย
อืมอืม
เพราะว่ามันอร่อยนะจ๊ะ
ต่อมาอันดับสามค่ะโอยาโกด้งข้าวหน้าไก่ไข่
เย้
พนักงานเขาบอกว่าเวลาแบบเห็นน้ำซุปสต๊อกไก่กับไข่ที่มันเยิ้มออกมาเนี่ยมันแบบโอ้โห
อืม
อร่อยแน่นอนอ่ะ
ใช่เลย เนาะ
นี่ก็คิดจินตนาการอยู่ว่าเอออร่อยแน่นอนจริง
ฉันก็เคยกินแต่ว่าคือไม่ใช่ของเซเว่นอะนะ
ๆอืม
แบบทั่วๆไปร้านในไทยก็มีเนาะเออถ้าเกิดใครแบบไม่เคยกินลองไปกินดูกลิ่นมันจะหอมแบบเฮ้ย
<laughs> พูดแล้วหิว
เออหิวยังไม่ได้กินข้าวกันเลยเนาะพวกเราถัดมาค่ะคือประเภทแซนด์วิชแล้ว
แซนด์วิชเนี่ยก็ต้องกินแบบเหมือนตอนรีบๆจะขึ้นรถไฟอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะแบบซื้อแบบนิดหน่อยเผื่อหิว
ใช่ อันนี้ก็เราพวกเราก็กินทุกเช้าเออมาดูอันดับที่หนึ่งกันค่ะนั่นก็คือแซนด์วิชแฮมชีสผักกาดกรุบกรอบอันนี้เราเห็นด้วยมากๆนะคะ
ซื้อบ่อยเออซื้อบ่อย ใช่กินประจำเมนูนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือจริงๆอ่ะที่ไทยอ่ะเราชอบแฮมชีสอยู่แล้วของเซเว่นของอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ของไทยมันจะแบบอบมาให้เนาะ
อืม อืม
เออชอบกินร้อนๆอย่างนั้นแต่ของญี่ปุ่นอ่ะคือด้วยความที่มันก็แบบมีผักเข้ามาด้วยอ่ะ
อืม
เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเออใช่มันมีแฮมชีสความอ้วนละมันก็ต้องมีผักนิดนึง
สุขภาพดี เออ
แล้วผักมันกรอบจริงนะเหมือนชื่อมันเลยก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองนะลองไปกินดูมัน
ใช่ใช่
มาก
อันดับที่สองก็คือแซนด์วิชแบบ mix รวมกันก็คือรวมทั้งแฮมชีสผักกาดกรุบกรอบแซนด์วิชไข่แล้วก็แซนด์วิชทูน่าเข้าด้วยกันหนาเวอร์อันนี้คือเป็นเมนูที่แบบว่าเฮ้ยกินอะไรดีอะเอามันทุกอย่างเลยละกัน
<laughs> ใช่เลือกไม่ได้
มีทุกอย่างพร้อมกันอยู่ในคำเดียว
เนาะแล้วมันก็หนาจริงๆอ่ะเป็นเธอเธอจะกินยังไง
เออเวลาแต่เวลาฉันกินคือฉันก็กินทีละครึ่งอะเพราะว่าแบบมันมันหนาเกินไปอะ
อ๋อ เออเออก็จริงเนาะแต่ถ้าเกิดใครแบบปากกว้างๆก็งาบทีเดียวเนาะลองกินแบบคำเดียวแล้วมันแบบรวมกันทั้งหมดอ่ะ
เออ เออ
เอออ่ะก็อาจจะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งอันดับสามนะคะนั่นก็คือแซนด์วิชไข่และไก่เทริยากิ
อืมชื่อก็ดูน่ากินแล้ว
อ๋อ ดูเหมือนจะปกติธรรมดาแต่เธอเห็นไส้ไข่มันไหมตู
โอ้ชอบมากอย่างเงี้ย
ม ฉันว่าอิ่มอิ่มเลยนะไข่ไม่รู้กี่ฟองเนี่ยบดเข้าไปเนี่ยโอ้สุดยอด
เออ ประเภทต่อมาก็คือประเภทสลัดและเครื่องเคียง
เย่
เอออันนี้คุณน้องสาวชอบอันนี้มากใช่ไหมฉันไม่เคยซื้อเลย
ใช่ เอ้าโอ้โหทำไมมันสุขภาพแย่อะไรขนาดนั้นนะคะเออ
<laughs> กินแต่เนื้อเนื้อเนื้อ
ไม่เห็นจะอ้วนเลยนะเออแล้วดูคนกินผักอ้วนเอาอ้วนเอา
อ่ะอันดับแรกนะคะสลัดที่มีโหระพาบรอกโคลีหมึกยักษ์ทาโกะ
รวมทุกอย่างเลย
อืม
อันนี้ไม่เคยกินอ่ะเคยกินไหม
ไม่เคยก็ฉันไม่เคยซื้อเครื่องเคียงกินตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
โอ้ยไม่น่าถามเลยเนาะ
เออแต่เขาแนะนำมาแปลว่ามันน่าจะอร่อยนะเนี่ย
จริงๆมันก็ดูมีสารอาหารครบดีนะมีทั้งแบบโปรตีนมีผักมีอะไรด้วยแล้วแบบหมึกยักษ์อะมันดูแบบน่ากินอะเออเดี๋ยวครั้งหน้าต้องไปลองละ
เออเออ เออครั้งหน้าต้องไปลองเนี่ยจะจดไปเลย
เนาะ มาได้อันดับหนึ่งอะแต่เราไม่เคยกินอะได้ไงอะถัดมาอันดับสองค่ะเต้าหู้และฮิจิกิต้มกับวัตถุดิบอีกเจ็ดชนิดอ่า
โอ้โหดูสุขภาพดีมากฟังชื่อแล้วแบบ
อันนี้ อยากจะแนะนำทุกคนคือน้องอะซื้อประจำ
อ่า
น้องชอบมากไอ้ฮิจิกิเนี่ยฮิจิกิมันคือแบบไอ้ดำๆในภาพอะที่หน้าตาดูไม่น่ากินเลยเลยนะ แต่ว่ามันมี สารอาหารมีคุณประโยชน์เยอะมาก
อืม
เออ ไม่รู้อะไรบ้างนะ วิตามินเหล็กแร่ธาตุอะไรก็ไม่รู้อะ คือมันเป็น มันเหมือนสาหร่ายไหม
แล้วรสชาติมันเป็นประมาณไหนอะ
เธอเคยกินในเซตอาหารเช้าไหม อาหารเช้าโรงแรมญี่ปุ่นอะ
อ๋อมันก็จะเป็นอันเล็กๆมาใช่ไหม
เออ แล้วแบบคนไม่ค่อยตักอ่ะ คนไทยไม่ค่อยตักเพราะไม่รู้คืออะไรดำๆ แต่คนญี่ปุ่นอาจจะตักกัน
อืม
เพราะว่าเขาก็ถูกสั่งสอนกันมาเนอะว่าเออมันมีประโยชน์ต่อร่างกายอะไรเงี้ย รสชาติมันก็จะเหมือนแบบมีความเค็มๆนิดนึง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออกินกับข้าวได้เลยนะ
อืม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 
ก็แนะนำทุกคนค่ะ มันดีต่อร่างกายมากๆ แล้วก็อร่อยค่ะ แม้หน้าตาจะไม่น่ากิน
ต่อมาอันดับที่สามค่ะก็คือสลัดวุ้นเส้นเพิ่มความสดชื่นกับไก่นึ่งและงา
โอ้
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อืม หรือมันขายหมดอย่างรวดเร็วนะเธอ
อืม
ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แต่ฟังชื่อแล้วดูสุขภาพดีจริงมีทั้งแบบงาไก่นึ่งแบบโอ้
เออแล้ววุ้นเส้นน่ะ ดูแบบ
<laughs> ทุกอย่างดูสุขภาพดีมาก
คลีนคลีนไหม เดี๋ยวครั้งหน้าต้องต้องปักอันนี้ด้วยอีกอันนึงเพราะว่าไม่เคยลองนะ
อืม
แถมให้อีกอันนึงค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นผลโหวตจากพนักงานของจังหวัดโอกินาวานะ คือแบบเขาแหวกแนว เขาแบบว่า เฮ้ย อะไรที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยกินเลยนะ อันนี้ค่ะแนะนำเลยก็คือไก่น้ำบังที่สามารถกินแบบเย็นๆได้ อ่า ปกติไก่น้ำบังที่เราเคยกิน
อืม ต้องกินหนอดร้อนๆใช่ไหม
เออร้อนๆ แล้วก็ราดทาท่าซอสอะไรอย่างงี้มาเนาะ อันนี้คือแบบว่าหยิบมากินได้เลย เขาบอกว่ามันอร่อยด้วย
อืม
ไม่เคยลองอีกแล้วอะ
ต้องไปลองก็ใครไปญี่ปุ่นก็อย่าลืมไปลองกินดูนะคะพนักงานโอกินาวาเขาแนะนำมาเลยถัดมาค่ะประเภทของแช่แข็งว้าวอันดับหนึ่งเซเว่นพรีเมียมโกลมาเกอริต้าสีทองคือเขาก็แบบโปรโมทประมาณว่าเพลิดเพลินไปกับรสชาติของพิซซ่าต้นตำรับอ่า
อ๋อ
อันนี้ยังไม่เคยซื้ออ่ะ
เอาจริงพวกของแช่แข็งไม่เคยกินเท่าไหร่
มันชิ้นใหญ่ปะ
เออ เพราะว่าบางทีที่พักเราไม่ได้มีแบบตู้เออ
ไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบจะซื้อที่มันแบบเวฟมาเลยเสร็จ
ใช่ สงสัยต้องไปลองแล้วอะเออ
อืม
มันก็ดูน่ากินนะ มันดูแบบชีสเนาะ มันดูอ้วนดีชอบนะ ถัดมาอันดับที่สองนะคะ ก็คือปีกไก่ทอดเซเว่นพรีเมียม โอ้โห น่ากินมากเลยอะ
เอออันเนี้ยก็น่ากินนะ
เราเวฟออกมาเองแล้วมันจะได้อย่างนี้ไหม
คือมันจะแบบกรอบๆไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ
เออ ไม่รู้นะ
ปีกไก่ทอดมันต้องแบบ feeling แบบข้างนอกกรอบข้างในนุ่มอ่ะ
จริง พนักงานบอกว่าคือเมนูเนี้ย ซื้อกลับไปให้ลูกกิน ให้สามีกินอะไรเงี้ย คือชอบกันทุกคน
อืม
อ่า ก็เป็นแบบอะไรที่มันกินง่ายๆเนาะ ชอบทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย
อันดับที่สามก็คือคาปริชิโอซ่ามะเขือเทศและกระเทียมพนักงานบอกเลยว่าสิบสิบสิบนี่คือต้องซื้อซ้ำเลยนะ
อืม แต่มันก็ดูน่ากินนะ อันนี้ดูเวฟง่าย
อืมอืม เออเออ
ดูแบบว่ามันเหมือนเป็นพาสต้าเหรอ เออ สปาเกตตี้ทั่วๆไปหรือเปล่า โอ้ แต่ก็ไม่รู้กันเนาะ ชื่อมันแปลกๆ ฉันไม่เคยรู้จักคำนี้
เออไม่รู้จักเหมือนกันแต่ก็ดูน่ากิน
เออ ใช่ เดี๋ยวครั้งหน้าไปลองดูเนาะ ประเภทสุดท้ายนะคะ ที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือของหวา อน
เย่
อันดับที่หนึ่งชูครีมคัสตาร์ดสดเยิ้มๆ พนักงานเนี่ยบอกว่าอันเนี้ยคือจุดต้นกำเนิดและจุดสูงสุดของราชาแห่งชูครีม โอ้โหเพิ่มมาก
โอ้ฉันเชื่อคือฉันอะจะบอกว่าฉันชอบเมนูนี้มาก
เอาเหรอ อ้าว
ไปเข้าเซเว่นญี่ปุ่นทีไรคือต้องหยิบอันเนี้ยติดมือทุกครั้ง
จริงเหรอ
มันอร่อยมากเวอร์เมนูนี้อ่ะแนะนำเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ ทำไมน้องพลาดประเด็น
ไม่เคยกินหรอ
หรือเคย แต่จำไม่ได้
มันอร่อยมากอันเนี้ยแนะนำจริง
ไม่รู้ว่า ปกติไปเซเว่นก็จะแบบ เออ ไม่หยิบผักก็หยิบไอติมไปเลยอ่ะ
ๆอ่า
จะแบบไม่ค่อยสนใจของหวานเท่าไหร่ ไม่ได้ละ เราห้ามน้อยหน้าคุณพี่สาวนะ
อันดับที่สองเอแคร์คัสตาร์ดแหมดูจากรูปแล้วก็แบบมีความครีมข้างในนุ่มๆแล้วก็ข้างนอกด้วยเคลือบช็อกโกแลต
อ๋อ อุ้ยนี่น่ากิน
โอ้น่ากินเวอร์
ไม่รู้มีใครเคยไปลองหรือยัง
อืม
ฉันว่ามันต้อง work อะ เพราะว่าฉันชอบช็อกโกแลตด้วย
อืม
อันดับที่สามนะคะ นั่นก็คือคัสตาร์ด and วิปชูครีม อันนี้ก็คือเหมือนเป็นชูครีม คล้ายๆกับอันดับข้อหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะมีคัสตาร์ดอยู่ข้างล่างด้วย
เอออันนี้ก็เคยกินอันนี้ก็อร่อย
ไม่เคยอีกแล้วนะ หรอ
อันนี้ก็จะเป็นแบบสองรสชาติมาผสมผสมกันอะเออคัสิตาร์ดกับชูครีมอันนี้ก็อร่อย
เล ศ ฉันว่าอันนี้คนได้อันดับหนึ่งไหม มันดูแบบ
ทั้งสองอันน่ะก็คืออร่อยไง
เฮ้ย แต่ว่าอันดับหนึ่งอ่ะ มันมีแค่ชูครีมอย่างเดียวเลยอ่ะ แล้วมันได้อันดับหนึ่งอ่ะ
ก็แสดงว่ามันอร่อยมาก
เออ จริง
อืม
นะ เราต้องเชื่อในอันดับของพนักงานเขาเนาะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอันดับอาหารทั้งห้าประเภทในเซเว่นญี่ปุ่นนะคือใครไปเนี่ยก็อย่าลืมไปลองดูว่ามันอร่อยจริงๆตามที่พนักงานเขาแนะนำกันหรือเปล่า
ใช่ ก็วันนี้แนะนำไปเท่าไหร่ ห้าคูณสาม
สิบห้าอย่าง
สิบห้าอย่าง บวกอีกหนึ่งด้วยไก่น้ำบัง
เออ
สิบหกอย่าง ไปครั้งหน้า ไปหยิบมาให้ครบ สิบหกอย่าง แล้วจ่ายเงิน
<laughs>
<laughs> ก็ ก็อ้วนเลยนะ เออ แต่ละอย่างก็ดูแบบ อืม แคลอรี่สูงอยู่นะ ยกเว้นประเภทผัก
ส่วนใครเนี่ยเคยกินอันไหนมาในอันดับที่เรากล่าวมาหรือจะอื่นๆก็ได้นะแล้วแบบรู้สึกว่ามันอร่อยมากเลยก็สามารถมาแนะนำเพื่อนๆในคอมเมนต์ได้นะว่าเฮ้ยไปกินอันนี้สิอันนี้อร่อยเหมือนกันนะอย่างเงี้ยเออเราจะได้แบบไปลองกินบ้าง
ใช่ โอเค เลิศมาก ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Daisuki Plus ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。